เห็นบันไดแล้วท้อเลย <laughs> ข้างบนก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ เดินลงมา เรื่อยๆเหมือนกันเนาะ ชันเอาเรื่องเลยนะ จริง ระหว่างทางนะครับ ก็จะมีจุดพักให้ สำหรับคนที่ เหนื่อย เช่นเรานะฮะตอนนี้ อีกยาวไกลมากบอกเลย ที่ที่แล้วไปวิ่ง สิงห์บุรี ยี่สิบเอ็ดโลนะครับ เหมือนไม่ช่วยอะไรเลย ความฟิต หมดแล้ว ป่ะป่ะป่ะ โอ้ข้างบนก็ยังมีคนอยู่เรื่อยๆครับ ดีจะได้ไม่เหงา และที่สำคัญครับตอนนี้ แดดเริ่มออกแล้วด้วย